เมื่อสัมผัสสัมผัสนั้น ถ้าเป็นไปตามธรรมชาติตามธรรมดาของสัตว์ทั้งหลาย ของมนุษย์ปุถุชน มันไม่มีปัญญามันไม่มีสติมันไม่มีปัญญาในขณะที่สัมผัสนั้น สัมผัสอารมณ์ มันเป็นการสัมผัสด้วยอวิชชาเพราะไม่มีเพราะไม่มีวิชาเพราะไม่มีปัญญา มันคงมีแต่อวิชชา นั้นตามปกติเราจึงสัมผัสอารมณ์ด้วยอวิชชาเรียกว่า อวิชชา สัมผัส สัมผัสโง่ อวิชชาสัมผัสก็สัมผัสโง่ เมื่อสัมผัสโง่ก็เกิดเรื่องโง่โง่ขึ้นมา คือมันจะเกิดเวทนาที่หลอกลวง ที่รู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อวันก่อนก็พูดมาแล้วว่าความรู้ของ สัตว์ ในเบื้องต้นนี่มีแค่สัญชาตญาณ สัญชาตญาณเกิดเองตามธรรมชาติไม่มีการเรียนรู้ มันก็สัมผัส ด้วย สัญชาตญาณซึ่งยังไม่มีความรู้ ก็เกิดความรู้สึกไปตามสัญชาตญาณ สัมผัสด้วยความโง่เขลาผลก็ออกมาเป็นความโง่เขลา คือส่งไปเกิดเวทนาชนิดที่จะหลอกลวง เดี๋ยวนี้ถ้าเราได้ศึกษากันมากอย่างนี้แล้วนะคือว่าเรานำมาบวชมาเรียน มาศึกษาเรื่องวิชาเรื่องอวิชชาเรื่องสติเรื่องสัมปชัญญะเป็นต้น เราก็ไม่ปล่อยให้เป็นไปอย่างธรรมชาตินะ คือสัมผัสด้วยอวิชชา มาเปลี่ยนใหม่เป็นสัมผัสด้วยวิชา สัมผัสด้วยสติด้วยปัญญาด้วยวิชา ฉะนั้นเมื่ออะไรมากระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่ เราจะต้อนรับมันด้วยวิชาด้วยสติ มันก็เลยตรงกันข้าม ทีนี้เรียกว่าวิชาสัมผัส ที่มันโง่นั่นเรียกว่าอวิชชาสัมผัส เดี๋ยวนี้มันก็มีวิชาสัมผัส สัมผัสด้วยวิชา เดี๋ยวนี้มันมีวิชาจนรู้เรื่อง เวทนา มันจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ขึ้นมา ถ้าสัมผัสด้วยความโง่ จะเกิดเวทนาเป็นบวกหรือเป็นลบขึ้นมา เป็นผีหลอก ถ้าเกิดเป็นบวกขึ้นมาก็หลงรักถ้าเป็นลบขึ้นมาก็หลงโกรธหลงเกลียดนี่นี่เรื่องมันยุ่ง เรื่องมันจะนำไปสู่ความทุกข์ มีสติปัญญาเสียตั้งแต่ผัสสะ รู้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้เองไอ้นี่มันเท่านี้เองแค่นี้เอง เป็นเพียงผัสสะแล้วก็ออกมาเป็นเวทนา ไม่มันหลอกว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ ให้มันเป็นสักแต่ว่าเวทนาเวทนา จัดการกับมันตามที่ควรจะจัดการ โดยไม่ต้องเสียเวลา ไปหลงรักที่เป็นสุขกับเวทนาบวก มาไปหลงเกลียดในทุกขเวทนาลบ มันดีเท่าไหร่คุณลองคิดดู ไม่เสียเวทนาไม่เสียเวลาไปลงบวกลงลบแล้วก็ยุ่งกันไปตามเรื่องบวกเรื่องลบ นี่เรียกว่า ปัญญาวิชามันมาทัน ในขณะแห่งผัสสะ มันสำเร็จได้ด้วยสติสติ ที่ฝึกไว้ดีมาเร็ว เร็วเหมือนสายเหมือนสายฟ้าแลบ แต่ว่าคำว่าสติสตินี่มันแปลว่าความรู้สึกที่มาเร็ว เหมือนกับลูกศรลูกศร นี่เรารู้เรื่องของคนโบราณสักหน่อย ถ้าพูดถึงความเร็วกันแล้วก็จะต้องเปรียบด้วยความเร็วของลูกศร ถ้าเขาไม่มีความรู้มากกว่านั้น ถ้าเขาจะไม่เปรียบด้วยลูกปืนเพราะมันไม่มีปืน ตั้งสมัยโบราณมันไม่มีปืน อะไรที่เป็นความเร็วเท่าที่มนุษย์จะสร้างขึ้นมาได้ก็ เรียกว่าความเร็วของลูกศร สติสตินี่มันก็คำเดียวกับลูกศรคือสระสระระลึก ความระลึกเร็วเหมือนกับลูกศรสตินะเป็นคำพูดที่มีรากศัพท์อันเดียวกันกับ ลูกศรสระ นี่สติ คือแล่นเร็วเหมือนกับลูกศร เราจะเรียกให้น่าฟังกันนั่นว่าเร็วมันสายฟ้าแลบมันจะได้ทัน ได้มาทันทันเวลาที่ผัสสะ พอผัสสะปั๊บ สติก็มาปุ๊บมาปุ๊บเลยอย่างนี้เรียกว่ามันทันเวลา สตินี่มันจะได้ ใช้ปัญญาใช้วิชา ที่มันเอามาด้วยลงไป ในผัสสะ ก็ไม่เป็นผัสสะโง่ แต่เป็นผัสสะที่พร้อมที่จะรู้สึก อย่างถูกต้อง ให้ตามที่เป็นจริง ทีนี้ก็ไปดูเอาเองมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เราไปรู้สึกต่อ ผัสสะหลังจากที่เกิดเวทนาแล้วโดยมาก หลงรักและหลงเกลียดไปเสร็จแล้วมันจึงค่อยรู้สึก นี่สติมันไม่เร็วถึงขนาดที่เป็นสายฟ้าแลบป้องกันไว้ไม่ทัน เรา ป้องกันความรู้สึก ที่เป็นบวกเป็นลบ ไว้ไม่ได้ มันก็เกิดเวทนาบวกลบ อาจจะเร็วถึงถึงว่าพอเจ็บยกมือยกเท้ายกอะไรขึ้นสลัดความเจ็บก็ทำได้เร็ว แต่พอมันมีความเจ็บแล้วมันไม่สามารถจะควบคุมอย่าให้เกิด ความโกรธหรือความขัดใจก็เกิดกิเลส หรือในทางตรงกันข้าม ได้รับเวทนาที่นิ่มนวล เวทนาที่นิ่มนวลหรือโดยเฉพาะทางเพศ มันก็ไม่หยุดอยู่ที่ ผัสสะมันไปรู้สึกต่อเป็นเวทนา ที่นุ่มนวลเป็นบวกเต็มที่แล้ว เนี่ยปัญหามันยุ่งยาก ไม่สามารถจะ รู้สึกต่อผัสสะ จะไปรู้สึกกันต่อเวทนา เวทนาก็เหมือนกันไปรู้สึกก็มันหลงหลงเป็นเรื่องกิเลสมันตัณหามากมายแล้ว นี่ จะจะได้รู้ไว้ว่า มีสติ ในขณะแห่งผัสสะก็ดีที่สุด เก่งที่สุด หรือมิฉะนั้นก็มีสติในขณะที่เป็นเวทนา ก็ยังควบคุมกิเลสและความทุกข์ได้บ้าง ถ้ามันเวทนาก็ไม่รู้สึกแล้วก็คือกิเลสเต็มตัวมีความทุกข์เต็มตัว